เคล็ดลับทำความสะอาดที่แม่บ้านมือโปรไม่เคยบอกคุณรู้ไว้ไม่เสียหายแน่นอน หนึ่ง ถ้าประตูมีคราบกาวจากสติกเกอร์อย่าใช้มีดขูดเด็ดขาดเพราะอาจทำให้ประตูเป็นรอย ให้ใส่น้ำมันหอมระเหยเกลือน้ำส้มสายชูลงในชาม เติมน้ำอุ่นแล้วคนให้เข้ากันจุ่มผ้าเช็ดลงไปให้ชุ่มแล้วแปะไว้บนประตู ห้า นาทีจากนั้นเช็ดออกคราบหลุดง่ายมาก สอง ถ้าเสื้อผ้าและคราบน้ำมันให้เทน้ำส้มสายชูลงไปนิดหน่อยตามด้วยยาสีฟันและน้ำยาล้างจานใช้แปรงขัดประมาณหนึ่งนาทีแล้วใช้ผ้าเปียกเช็ดออกหลายๆรอบจากนั้นใช้ไดร์เป่าจนแห้งคราบน้ำมันจะหายไป สาม ถ้าเสื้อผ้าเปื้อนหมึกให้ใช้วิตามินซีแบบเม็ดบดให้ละเอียดใส่น้ำเล็กน้อยคนให้ละลายนำสารละลายทาบนคราบหมึกหมึกจะเริ่มสลายออกแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดจากนั้นตากได้เลย สี่ ตะแกรงกรองซิงค์ล้างจานใช้นานไปจะมีคราบมันเหนียวล้างยากให้นำไปแช่ในอ่างใส่ผงซักฟอกน้ำส้มสายชูน้ำอุ่นแช่ไว้สามนาทีแล้วใช้ผ้าเช็ดจากนั้นล้างน้ำสะอาดก็จะกลับมาสะอาดเหมือนใหม่ ห้า หม้อหรือภาชนะที่มีคราบน้ำมันเหนียวใส่ข้าวสารลงไปเพิ่มแรงเสียดทานตามด้วยเบกกิ้งโซดาน้ำยาล้างจานและน้ำส้มสายชูเติมน้ำอุ่นปิดฝาแล้วเขย่าสักสามนาทีล้างน้ำสะอาดอีกสองครั้งแล้วตากให้แห้งนำมาเก็บข้าวสารได้กันชื้นและกันแมลงได้ดี หก ถ้ามือเปื้อนกาวไม่ต้องตกใจให้ใช้น้ำมันพืชนิดหน่อยถูวนเบาๆสองนาทีแล้วบีบน้ำยาล้างจานเพิ่มอีกหน่อยถูต่ออีกสักพักสุดท้ายล้างออกด้วยน้ำสะอาดก็สะอาดหมดจด